สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบาย สำหรับเดือนนี้เดือน 9 เดือนกันยายนนี้ครับ กับรายละเอียดนะครับ กับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ กับการทำเรื่องรถกระบะ D-Max นะครับ D-Max ตอนนี้ก็คือถ้าลูกค้าทำเรื่องนะครับ นอกจากโปรโมชั่นที่มี ตกแต่งใส่ล้อแม็กหรือว่าลูกค้าเป็นล้อเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีเปลี่ยนจากเบาะผ้านะครับ ในรุ่นที่เป็นเบาะผ้า เราเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำเรื่องสำหรับเดือน 9 นี้นะครับ ลูกค้าทำเรื่องเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนที่เป็นเบาะ ผ้าเราจัดให้เป็นเบาะหนังให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำเรื่องเข้ามา และที่สำคัญสำหรับรุ่น 4 ประตูนะครับ 4 ประตูเตี้ยหรือว่า 4 ประตูยกสูง นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 0.89 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กังวลเรื่องดอกเบี้ยแพงใช่ไหมตอนนี้ดอกเบี้ย 0.89 เท่านั้นนะครับ ลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ ทักหาผมได้ที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับ รถที่จอดโชว์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น 4 ประตูเกรด L ยกสูงนะครับ L ยกสูงก็จะมีเครื่อง 2.2 นะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใด ที่กำลังมองหารถ 4 ประตูยกสูงอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เป็นรุ่นเริ่มต้นราคา 800,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ก็ประมาณ 900,000 นะครับรายละเอียดตรงนี้ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการให้ผมทำรายละเอียดให้ก็ทักเข้ามาหาผมได้นะเดี๋ยวผมทำรายละเอียดส่งมาให้ชมนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆของรุ่นยกสูงนะครับ เพราะรุ่นยกสูงก็จะมีรายละเอียดหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่น Z รุ่น ZP แล้วก็รุ่น M รวมถึงขับเคลื่อน4ล้อก็คือเป็นรุ่น V-Cross นะครับ แล้วสีของ รถก็จะมีหลายสีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็ทักเข้ามาผมได้นะครับ ก็4ประตูดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.89 นะครับ ตรงนี้ลูกค้าท่านใด ที่มีกำลังก็ ทักเข้ามาผมได้เดี๋ยวผมทำรายละเอียดส่งให้ชมนะครับสำหรับรายละเอียดในรุ่น4ประตูยกสูงนะครับ หรืออยากเปลี่ยนล้อจัดทรงต่างๆ ก็สามารถ ออกแบบดีไซน์ได้รถของคุณเองนะครับ ก็คืออยู่ที่เงื่อนไข ของลูกค้าเลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ก็อย่างที่บอกครับ ลูกค้า ได้ดอกเบี้ย 0.89 แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าใช้ อีซูซุก็รับเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ ก็เอาไปเป็น ส่วนลดโปรโมชั่นอะไรสำหรับลูกค้านะครับ ในการตกแต่งอุปกรณ์หรือนำไป ทำอย่างอื่น อะไรก็ได้มูลค่า 5,000 บาทตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็น4ประตูเตี้ยนะครับ4ประตูเตี้ยที่เห็นอยู่ตรงนี้คันสีบอลก็ เป็น ในรุ่นของเกรด S นะครับ เกรด S ก็จะมีเครื่องยนต์ 2.2 ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ก็คือ 8 speed นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ก็ไม่ว่ารุ่นสูงหรือรุ่นเตี้ยนะครับ เครื่องยนต์ก็คือวางเหมือนกันนะครับ รุ่น L เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปก็เครื่อง 2.2 รุ่นเตี้ยก็ 2.2 เหมือนกัน ก็ รุ่นเตี้ยถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยต่ำสุดก็ 0.89 เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหาดอกเบี้ยถูกๆนะครับ ก็นี่ฮะดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.89 หรือลูกค้า ต้องการการตกแต่งล้อแม็กนะครับ ก็จะโหลดหรือไม่โหลดหรือใส่ล้อ แต่ง แบบทรงไหนก็สามารถมาออกแบบดีไซน์ร่วมกันได้นะครับ หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมให้ผมทำรายละเอียดให้ก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมทำรายละเอียดส่งให้ชม ส่วนที่ผมบอกไป ก็ รถเดิมๆที่เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ นี่ เป็นเบาะผ้าลูกค้า บอกว่าเบาะผ้าไม่สวยก็เดือนนี้ลูกค้าทำเรื่องเข้ามา ก็เดี๋ยวทางผมจัดการให้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ ลูกค้าจะได้เบาะที่สวยอย่างเงี้ยฮะ ก็จะได้ ตอบโจทย์เลยฮะซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็เปลี่ยนล้อใส่เบาะหนังให้ ครบเรียบร้อย ลูกค้าก็ออกรถไปก็นำรถไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็นี่ฮะนี่ก็คืออีก โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ครับ เดือนกันยายนนี้นะครับนี่ ก็เช่นเคยครับ ลูกค้าท่านใดที่ ต้องการรายละเอียดก็ทักหาผมได้ครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทุกช่องทางครับ เช่นเคยครับ ทางโซเชียลที่สามารถติดต่อผมได้หลักๆก็ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ทางแอปฟ้าแอปสีดำ ก็ทักเข้ามาหาผมได้รวมถึงแอปสีเขียวด้วยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ รายละเอียดตรงไหนก็พิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปตอบรายละเอียดให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ ลูกค้า ตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้น 10% นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลยฮะถ้าลูกค้ามีเอกสารชัดเจนก็ดาวเริ่มต้น 10% เท่านั้นนะฮะซื้อคนเดียวได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนค้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของ Finance ที่มา support ในเดือนนี้นะฮะลูกค้าท่านใดที่ต้องการทำเรื่องเดือนนี้นะครับ ก็ไม่มีคนค้ำก็ลอง เอารายละเอียดมาคุยกับผมได้นะครับ ตรงนี้ผมอธิบายรายละเอียดให้เบื้องต้นนะครับถ้าลูกค้าไม่มีติดเครดิตรายได้ชัดเจนก็เข้าเกณฑ์เงื่อนไขของเขาอยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ทักหาผมได้เช่นเดิม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันในทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะมาถ่าย คลิปรถรุ่นไหนแล้วก็มาอธิบายตรงไหนนะฮะแต่เดือนนี้เขาบอกได้เลยฮะ รุ่นไหนที่เป็นเบาะผ้าผมเปลี่ยนให้หมดนะฮะเป็นเบาะหนังให้ขับสวยๆรวมถึงอยากได้ล้อใส่ก็แจ้งรายละเอียดมาได้เลยเดี๋ยวจัดล้อให้นะครับ ตรงนี้ โอเคฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ